เอ้า ลืมเลือกตัวเพื่อนมัวแต่อ่าน stream อยู่
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world.
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เฮ้ยเจอพี่นนทการวะ
Prepare to
จริงดิ
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้
ไม่ใช่คนชื่อนนท์เขาใช้ภาษาไทย
Love is enduring, kind, and patient.
แมลงสาบหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ชื่ออะไรมนตรี
อะไรคือแมลงสาบหนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้จบบนจบบน
May our cause prevail.
อืมเจอแม็กปอแปะปอแปะว่ะ แม็กแม็กเอาอะไรมาวะแม็กเอาระเบิดมา
Look forward, not backward.
First blood!
Go!
An enemy has been defeated!
อืม
เฮ้ยมึงใช้มึงมึงกดเกิดไปเลยเหรอกดหรือไง
Enemy double kill!
เออ
เฮ้ย
ยังไง
โอ้โหของจริงว่ะ
ของจริงของจริง
Be humble.
กูปัดดาบทำไมมันปัดไม่โดนวะซาซา
You have defeated an enemy!
อืมออกตัดเลือดดีไหมยืนเลนกับแม็กเนี่ยไม่ต้องก็ได้มั้ง
อ้าวลอริออน offlane เหรอ
แม็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Love is enduring, kind, and patient.
อ้าวสวย
An enemy has been defeated!
เอากดไม่ต้องไปเดี๋ยวมันดึงอีกทีนึงมันจะดึงอันนี้แล้ว
เอาไหม
An ally,
เฮ้ยลำอยู่ลำอยู่ลำลำสวยลำ
an enemy has been defeated.
สวยลำสวย
อืมรับตัด เหรอ
Light the way for me.
ลำตัดเดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไม่ถึง
แม็กล็อกนะแม็กจะล็อกใครอะล็อกใครไปยังอะ
ขากลับนี่เจอแม็กไหมเนี่ยแม็กแม็กเวลสี่แล้วนะระวัง
There will always be another way.
เฮ้ย มัน มันไม่ล็อกว่ะมันเดินมาว่ะ
มันเปิดตาแล้วมันมันจะมันหยุดล็อกแล้วเด็
น่าจะใช่
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยล็อกมันไม่ทัน โอ้โหกูกำลังว้ากลับมา
โอ๊ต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 ระวังนะโอ๊ต
Enemy double kill!
ตาต้าเรียนมาแล้วนะ
กลับล่างก่อน
อืม
Look forward, not backward.
แม่งกูไม่รู้ว่ามันจะดึงนายกูไม่ได้วับตาต้าเลยเราแบบ
Light the way for me.
โอ้โหเรียบร้อย กลับก่อนเอเลนดอร์อยู่ล่างนะ
โอ้ ยไปโอฟิกแล้ว
เมื่อกี้มานาหมดเฉยๆนะถ้ามานาไม่หมดเดี๋ยวสวดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
An enemy has been defeated.
ต้องโอไอเอเลนดอร์อยู่ล่างนะ
Enemy ultimate! An ally has been defeated.
Be humble.
โอ๊ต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 เยอะเยอะเยอะโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
Enemy onslaught.
แม่งงัดไม่โดดเออ
<laughs> อยู่ดีๆก็หาย
โคตรแป๊กเลย
สามตัวเลย
พองัดไม่โดนแล้วมันไม่ รีละ
Love is enduring,
skill
น้องโอระวังโดน คอนะ
kind, and patient.
Enemy bloodbath.
เฮ้ยเก็บสามเก็บสี่ไหมนะ
You have defeated an
ไม่ได้ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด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 
เฮ้ยเวอร์เกิน มันจะล็อกมันจะล็อก
เฮ้ยเจอเจอแม็กล็อกอะพี่ต้องเข้าป้อมอะ มาดิมาดิมาดิถึงป้อมแล้วนะมาสิมาสิ บิงบิงหลบไปทีนึงนี่ตายอยู่ดีตายไหม
ซาต้าบิ
ตาต้ามา
ปาต้ามาเออเอาตายเถอะตายเถอะถ้าขนาดนี้แล้วอะ
Dominate.
ตายดีกว่าพี่พี่ แม็กมันพิมพ์ว่าขอบคุณวะ <laughs> โอ้ตายดีกว่าคุณพี่
กลางคน
กลาง มันยังไม่ห้านาทีเลยน่าจะไม่แตกหรอก แต่เอ็นดอมันอยู่ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
I have come to judge.
น่าจะเอามากรเล็กมั้งเนี่ย
ปล่อยมันไป มันไม่มาเอาแดงเอานะ
มันต้องออกอะไรวะ ออกอากนี่ไปเลยยืนแม่ง เอเอเลนดอร์อยู่เนี่ย
บน
There will always be another way.
You have defeated an enemy.
อื ม เฮ้ยเอ้ยโอ้โหได้ได้ทั้งบูทั้งเลสเลย
An enemy has been defeated.
ชนะแล้วเกมเนี่ยชนะแล้ว
ตอแหล
ไม่รอกดเกิดแล้ววะน่ะมันยังไม่กดแข่งเลยน่ะ
พี่กดแข่งไปแล้วอะ น้องโอไปไปไปดูบูนไหม
Enemy legendary.
โอ้
Forward, not backward.
แม็กล็อกหนึ่งไอ้เหี้ย
แม็กแม็ก
Ally has been defeated.
เอ้แม็กเปิดตานะ
มันล็อกเราไปแล้วมันล็อกเพื่อน
Double kill.
เปิดล็อกเพื่อนเราไปแล้ว ตาต้ามัน
จะตีป้อมแตกไหมเอาชาตินี้ตีป้อมแตกไหมเนี่ยเอาเอาตี
กระพือปีกแรงว่ะ
Tower has been destroyed.
Be humble.
โอ้ไม่แตกอีกว่ะแม็ก
เราเรียกมันสไลด์ skill สองตีป้อมได้ไหมวะ
เราเรียกมันสไลด์ skill สองตีป้อมได้ไหมวะ
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
จ้า เอ้ยต้องโอ้โหกันได้ไหมเนี่ยแตกแล้วมั้งป้อมเนี่ย น่าจะเสียชีวิต
ไปล่างนี้ไปล่างนี้
กด เออมาทำอะไร
โอ้บินอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ต้องปิดมันว่ะเฮ้ย
Legendary.
เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะ
นั่นไง
เลนดอร์จะตายแล้วเนี่ย
Tower has been destroyed.
เดี๋ยวสลับเลยสลับเลยเล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
โอ้ย
เอา
Defeated.
จังเลยว่ะเฮ้ย
ป้อมล่างเลยป้อมล่างเลยเดี๋ยวพี่ไปบน
บนบนบนคน
Double kill.
อืมออกเลยดีวะ
ป้อมล่างแตกไปแล้วดิ
กำลังแตกแล้ว
ออก
Team has destroyed a tower.
ออกแข่งแล้วกัน เอ้ยออกรีอาร์เบสซิ่งดีกว่าเอาไปดูดเลือด
An ally has been
ไม่มีการ
รอ
defeated.
เอาสามวิ
เน็ตกด
รอรอรอเลยรอเลย
I have come to judge.
วีหนึ่งวีหนึ่งได้ไม่ไม่ไม่จับละไม่จับไม่มีพิกเกอร์นะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์บนเองเดี๋ยวพี่เคลียร์บนเอง
โอ้โหไอเฮียไม่ต้องเอานะ
Ultimate.
อืมถ้าแท็บโดนนี่บอกเลยแตก
น้องโอพี่ขอบูนะ
ออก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 ไอเลนดอเกิดแล้วไปโอมาไปโอมา
ถอยถอยก็ถอย
แต่ป้ามา
Enemy legendary.
เฮ้ยฟาต้ามันเอาจัดว่ะ
ไม่มีจับเฉยๆนะ
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหไม่มีใครมาโอ้โห
Double kill.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สามตัวโดนลุมเมื่อกี้นี้
Love is enduring, kind, and patient.
อ้าวตายทีละตัวอีก
An
โอ้ยโอ้
เอาว่ะ
enemy has been defeated.
โหสวย
ไงอ่ะ
มันจะแตกแล้วอะพี่ซาต้ามันไม่มีบินนั่นน่ะเอามันบินหนีแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหดูดิ
โอ้โหไม่พอว่ะไม่ถึงไม่ถึงไม่มีฟิก
ปิ๊ก
โอ้ฟาต้าแม่ง skill basic ด้วยเหรอ
Triple kill.
เนี่ยเป็นไงอ่ะ
สวย
โมลาเก็บทีละตัว
May our cause prevail.
มีคนมามีคนมา
ได้ได้ได้อยู่มันไม่กล้าเข้ามาหรอก เอาบนก่อน ต้องเอาคีป ป่าไว้ให้น้องน้อง
There will always be another way.
โอเก็บ stack อะ เฮ้ยแม็กแม็กตัวเดียวมั้งเนี่ยตัวเดียวมั้งตัวเดียวมั้งเนี่ย
มันขึ้นไปบนหมดแล้วน่าจะเล่นบนกันเยอะแล้วล่ะ
เอาเอาเอาเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดโอเค
Onslaught.
โอ้ย
Onslaught. Shut down.
เฮ้ยเพื่อนเอาจัดเลยว่ะไปไปดิ
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อย
Your team has destroyed.
โอ้โหตายตายเจอคอโอ้โหเรียบร้อย
Enemy double kill.
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหแล้วยังไงวะเนี่ย ไม่มีใครเลยเฮีย
Bloodbath.
โอ้โห
<laughs> รู้สึกไม่มีใคร
เชี่ยมัน
Enemy triple kill.
จังจังหวะมึงรอดาบรีแม่งนานชิบหายเลยเฮียเมื่อกี้
กูออกแล้วไอ้เฮียกูไม่ได้เข้าแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้เฮีย
Enemy quad kill.
ว่าจะไม่เข้าแล้ว
ไม่ได้ เมื่อกี้พี่เจอตัวเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ขยับเลยเจอมีหน้าคอทีเดียวแบบหยุดนิ่งเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใครได้คว้าคิวมาเมื่อกี้เอ็นดอร์เหรอ
เอ็นดอร์เอ็นดอร์
เอ้ยกดกดวิ่งวิ่งเข้าป้อมเข้าป้อมสองมันล็อกมึงมันล็อกมึง
Your tower has been destroyed.
I have come to judge.
Enemy bloodbath.
แตก มึงไม่เห็นสัญลักษณ์ไง
เป็นอยู่ไงเคลียร์คลิปอยู่
Your tower has been destroyed.
เนี่ย
ไอสัตว์ป้อมเหลืออยู่นิดเดียวเมื่อกี้เนี่ยไม่แม่งไม่ช่วยแล้วป้อมไอ้นั่นน่ะป้อมป้อมสองไอ้ป้อมแรก
มันมันน่าจะอยู่มันน่าจะเอาบูเราไปแล้วเนี่ย
Look forward,
อื
not backward.
ม ออกอะไรดีวะออก ออกออฟมายืนแช่แข็งดีกว่า
มาฆ่าซาต้าหน่อยดีวะ
เอาดีมา
ไม่อยากกูก็อยากฆ่ามันเฮียฆ่าไม่อยู่
อยู่ไหนอะ อ่ะพาต้าพาต้าบินวืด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 
เราถอย
อืม
มันกดอะไรอะมันกดสปินเหรอฟิกเกอร์หรืออะไรวะ ไม่ได้วะพี่ลีก่อน
Be humble.
เฮ้ยถ้าเราออกกันเวทมาจะคุ้มไหมวะ เล่นลอเรียวเนี่ย
คุ้มอยู่
โอ้โหบางที่หมายเลยเฮียเนี่ย
เอาเลยเล่นเลย
An enemy has been
น่าจะได้อยู่ที
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
defeated.
โอ้ยเฮียซาตา
ป่าป่าเราอยู่ไกลนะป่าเราอยู่ไกลนะ
ออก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 
Enemy
ถอยถอยถอย
ออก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 
dominated.
ถอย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 
เนี่ยพี่มาพี่มาเนี่ยพี่มาเนี่ยพี่มาเนี่ยเฮ้ยเรา
Our cause
ไม่เอาไม่เอาออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยป่ามานะป่าเรามาป่าเรามาข้างหลังข้างหลังฮะ
prevail.
แลกกับแม็กไปแล้วว่ะกู
งั้นเอาเลยรอ
กูจับกูจับกูจับวันนี้ให้นะเอาเราเอาโบนัสทีนี้เลย
You have
ไมโอเอเลนอร์จะ
แท็กนะ
defeated an enemy.
ตายแล้วเออสวยเอาตายสามแล้วเอา
ซาต้าไม่อยู่เมื่อกี้เนี่ย
Down.
จังหวะซาต้าแม่งได้เฮียแม่ง จังหวะแม่งดีจัด
ซาต้ามันซาต้ามันมันไปดันบนน่ะ น่ะคีบเข้า วะน่ะ
Love is enduring, kind, and
ดาร์ก ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
เรา
มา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 เดี๋ยวพี่ไปโอ้ยน้องโอเจอคอเหรอ
Your tower has been destroyed.
เคลียร์บนไปก่อนนะ
โอ้ไม่แตกไอ้เหี้ยบินเหรอวะน่ะออกออกออก
ไม่อยากไม่อยากเอา dark เลยว่ะเพราะว่ากลัวแม็กมันล็อกอะ
เอา
แม็กเปิดตาแม็กเปิดตา
เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอาโห ตายแล้วกู
แม็กตายแม็กตายแม็ก ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
พอพอพอออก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 เดี๋ยวโดนมันบินสวนตายหมด
โอ้โดนไฟช็อตไอ้เหี้ย
มันมันมีไปแล้วมีไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ออกกันเวทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังขาดเงินอยู่
ไอ้โอ๊ต
เอา
An ally has been
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไม
เอา
ไอโอ๊ตโดนอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันดึงวะ
โดน
Always be another way.
เออ
เกือบจูบปากกันแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูได้ไงวะไอ้เหี้ยกำแพงบังอยู่นะเว้ย
อืม ไม่มีกำแพงนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
been defeated.
อืม เห็นได้ไงวะ
ซาต้าซาต้าซาต้า
Light the way for me!
Shut down.
เอ้ยไม่ต้องเล่นบอกแค่นั้นแหละ
นี่ไง
โทษทีมือพี่ไวไปหน่อย
มาดาวแล้ววะ
เอเลนดอร์มีดูดเลือดโอ้ยสู้ไม่ได้แน่เลยวะต้องต้องดักมัน
กด
ไม่มีฟิกเกอร์ไม่มีฟิกเกอร์ถ้ามีฟิกเกอร์มันแย่ตาย
May our
นี
นี่
cause prevail.
่
ของจริงวะ
เออย้ายฟิกเกอร์นะเมื่อกี้เนี่ย เจอคออีกแล้วโอ้โห
ทีที ทีที
ออกไม่ได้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 เจอคอเจอคอ
อืม ไปปิดมันเลยไปปิดมันเลยไวไอไวโออยู่ไหนวะนะ
Have been defeated.
โอ้คลิปเข้าป้อมแล้วอ่ะ นี่เอ็มรอส่วนแล้ว
โอ้ตาย
อืมพี่ออกรองเท้าลด cooldown ไงเจอคอทีเดียวก็คือแบบนิ่งเลยอะ เดี๋ยวเราได้กันเวทก่อน กำลังขึ้นทอยเดี๋ยวจะออกเป็นแท้งเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนรองเท้าแล้วไปรองเท้ากันกันซีซีดีกว่า
An ally has been
บินนี่เหี้ยกดอีกแล้ว
โอ้ยเฮียเอ้ยถึงกูจับมันทันก็
defeated.
ไม่น่าจะไหววะ
แข็งรีใช่ไหม
อืมกดมาแข็งดี
I have come to judge.
เปลี่ยนรองเท้ากันซีซีมาแล้วไม่ไม่รู้จะยืนได้ไหม
มัน มันด้านล่างก็เลยนะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีใครอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเลยเนาะเลยเนาะ
ตายตายตายเอ้ยมีเกิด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 
มีตาเกิดมีตาเกิด
The way for me.
โอ้โหตาย
ตาตาบิน
You have been defeated.
ปาตาบิน ปาตาหมดละ เอเอ็นเอากดเกิดแล้วนะ
An enemy has been defeated.
แม็กมาแม็กมา
มังกรโดน
อื
Your tower has been destroyed.
ล่าง
โอ้โหไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
มันดูด เลือดแรงว่ะ
มันมันออกดาบดูดเลือดอะ
อืม
อืมดูดเลือดแรงเกิน เฮ้ยโอ๊ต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 
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
Ultimate!
สวย
เหลือใครอะ
กลางกลางกลางคลิปเข้าแล้ว
กลางกลางกลาง
ปืนดาบแดง
โอ้โหแม่งดูดเลือดสามอันดูดเลือดสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แล้วมันมีเคียวเลยนะก่อนเห็นไหม
หนัก อืม ตีแม่งไม่ตายสักทีเมื่อกี้
ล่างล่าง
พี่เจอซาต้าบินทีเดียวตายเลยวะ
มันไม่มีตัดเลือดด้วย
I have come to judge.
เราตายดิเราเป็นเมดอะ
เอ้ยเนี่ยพี่กำลังขึ้นกันเวทเนี่ย อืมอืมเป็น mage แบบ build tank หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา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 มาอยู่มาอยู่มาอยู่ได้ไหม
ได้ได้
ตี
An enemy
ได้แตก
ตีโดนด้วยนะเอเลนดอร์ตี
has been defeated.
โอ้โหเอดอฟรีจัดเลยข้างหลัง
You have been defeated.
มันล็อกกู
เอเอเอเลนดอร์ตายเอเลนดอร์ตาย
Enemy double kill.
เอเลนดอร์ฟรีจัดเลยเมื่อกี้ข้างหลัง
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
โอ้โหเอาสวยแตกแล้วตา
Shut down.
เฮ้ยเอ้ยมันมันมันไม่เหลือตัว
ตา
damage แล้วนะมันไม่เหลือตัว damage แล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วงั้นอ่ะเหลือมีหน้า
เหลือมีหน้าตัวเดียว
กลางกลางเลย
ตัวเดียว
ไม่ไม่มีตัว damage แล้ว
An enemy has been defeated.
แล้วที่สำคัญฮายาเรายังอยู่ด้วยตียับอะบอกเลย
Bloodbath.
ตียับเราหรือมันยับ
เราเราเรา
ประมาณ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยให้เมื่อไหร่เก็บเก็บแตกเก็บแตก
ไม่ได้วะ
ไปเอาของไปทางนั้นไป
เอา dark ไปเอา dark ไปเอา
I have come to
dark มา
แม่งเกิด
judge.
เพื่อสองแล้ว
มาถึงมังกรแล้ว
ซาต้าได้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 แข่งแล้วนะ
อืม
กูนตีไปมันแข็งแน่ทันเนี้ยไอ้เหี้ย
Look forward, not backward.
เฮ้ยมันเปิดตาวะรีบเอาหน่อยรีบเอาหน่อย
แม็กเปิดตาแม็กเปิดตาเปิดตา แสดงว่ามันจะมาดูว่าเราอยู่ dark ไหมทางนั้นอ่ะมันน่าจะมา dark กันทางนั้นอ่ะ มันเห็นแล้วว่าเรา
โอ้ยมันอยู่นี่มันมารอแล้วดาร์กอะ
ใช่ใช่มันมันเห็นว่าเราไม่อยู่ตรงนี้ไงมันก็เลยเปิดตาเมื่อกี้เนี่ย
มาดีมา
มีมีอันเดียวคือโถมอะโถมอะ
ดาร์กดีกว่าเราอะ
ไอ้นี่ตายเนี่ย
เอ้ยตัวเดียวตัวเดียวเนี่ย
หาฟาต้าให้หน่อยฟาต้าเล่นไม่ได้
นี่ไงซาต้าอยู่นี่ไง
An ally has been defeated.
โอ้ย โดนโอ้โหไวโอยิงแตกอะ
โอ้โห
ไม่ไม่มีใครมาเล่นข้างหลังอะ
โอ้โหไวโอไวโอไวโอ
แตกแล้ว
You have been defeated.
ออกออกกดออกออกออก
Dominating!
เอ้ยน้องโอน้องโอระวังระวังปืนไปปืนไปปืนยิงปืนยิง โอ้โหโดนปืนหมดเลยวะ
ออกกดมันไม่ไปเล่นตรงนั้นไอ้เหี้ยมันเป็นเอเดนดอนนะมึงระวังตายนะมึง
โอ้โหเฮ้ยกูต้องกลับแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
Enemy ultimate!
จับสวนเลยจับสวนจับสวน
ห่วยอะไรไอ้สัตว์ มันเห็นกูเหรอวะเนี่ย
เอาเมื่อกี้ก่อนโดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
โดน ไอ้นี่เอ็นตีตาย
อืม
เออเรียน
โอ้ยโอยิงยับยับเลยอะ
เออเมื่อกี้ไวโอยิงยับเลยโดนไวโอตัวเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่ามันไม่เห็นเมื่อกี้จะวาร์ปกลับบ้านแล้วก็หน่อย
รอเพิ่งวางนะแท็บอะรอคลิปมาก่อน
เอ้ยเกิดกันแล้ว
วาง
กันได้อยู่มั้ง
ต้องวางไว้บรรทัดดักดักคีบอะ
Your tower has been destroyed.
I have come to judge.
โอ้ไม่เอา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 
โอ้โหจับ กดมึงรอจับเอเลนอร์ดีกว่าวะไม่ต้องไปจับนีน่ารอเอเลนอร์ดีกว่า
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวกู เรียกคุมเกมก่อน
แข่งนะเฮียวเคียว
อื
เหี้ยปอมแม่งแตก
มมันตึง มันตึงเหมือนเมื่อเกมเมื่อกี้
แตกโคตรเลย
ออกออฟมายืนดีกว่าวะแม่ง
Love is enduring,
โดนสไลด์ damage
kind, and patient.
ไม่ได้ยืนเลย
เข้ากลางคลิปเข้าไอ้เหี้ย
มามามากันอยู่เอ้ยมันเปิดตานะเปิดตาเมื่อกี้เนี่ยมันเปิดตาละ
โดนไอ้นี่บินก่อนมาเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเปิดตาไปแล้วอ่ะน่าจะอีกประมาณสักสี่สิบวิสามสิบวิมันจะมี ulti
เอ๊ะ
เอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยแม็กมันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรละ
มันจะเดี๋ยว
มันมันเปิดตาไปแล้วอ่ะ
An enemy has been defeated.
กูมีอีกไม่กี่วินะกูรีไวนะกูรีไว
เฮ้ยไวโออะไวโออะแม่งใกล้แตกละ
There will always be another way.
ดันเดี๋ยวดัน
เฮ้ยกลาง
เดี๋ยวดันกลางสูงไหมดันกลางสูงไหม อืม
โอ้โหคีปล่างเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้เรนดอร์ไปแล้
แล้วใครจะกันอีเลนดอร์ได้เนี่ยทีนี้
วโอ้โหแตกนะนี่
เอ้ยต้องมีคนมาคนนึงเนี่ย
มามามาสองคนหน่อยเร็วแตกนั่นน่ะแป๊บเดียวข้างล่างนะ
Be humble.
โอ้เรียบร้อยไม่ทันแล้ว
All our towers are down. More super minions will be deployed on the middle lane.
เอเลนดอร์มีเกิด
Your tower has been destroyed.
โอ้เรียบร้อยเลย
ดักก่อนมีใครวะตอนนี้เหลือปืน
แตกไวเกินมาดันกลางจบมา
เหลือปืนกับซาต้า
มามามาดันกลางดีกว่าเราอะกลางจบเลยกลาง
มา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 ออเลย
An enemy has been defeated.
จบเลยเ อ็นดอสี่สิบวิ
Cause prevail.
ส่วนเลยกลางเนี่ยมา
แม็กเกิด
กลางเดียว
เกิดนะ
โหคลิปคลิปก็หนาเกิน
โอ้
ให้มูหลายเข้าแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวว่าแต่ชีเลยมีหน้าอีกตัว
สวย โอ้ยสัตว์เอ้ยกูจะตาย
เฮ้ยซาต้าตกซาต้าตก
You have the An ally has been defeated.
โอ้ย แม็กล็อกอีก เอายังไงโ
An
เฮ้ย
อ
enemy has been
กลางกลางกลาง
้ยโอ
defeated.
ได้ไหมโอ้มีเคี้ยวอีกโอ้โห
Your team has destroyed a
เล็ก
เออสวย
tower.
กลางเล็กกลางเล็กกลางเล็ก
ในกลางจบกลางจบตายสามเอ็นรอยังไม่เกิด
เอาเลยเอากลางเอากลางมีมีก็เกิดเอากลาง
เอาสวยเอ้าเอ็นรอแปดไม่เกิด
เฮ้ยมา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 ค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่มา
ไอ้จบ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 ตีป้อมป้อมตีป้อมตีป้อม
ป้อมป้อมป้อม
An enemy has been
ตีป้อมตีป้อม
ป้อมป้อม
defeated.
ป้อมด่วนเลยเอ้ยเฮียชนะว่ะ
Double kill.
เอ้ย
เอ้ย
ลิกเตอร์แบกสัตว์
An ally has been defeated.
เลยช็อตเมื่อกี้นี้
ตึงจัด
เป็นไงล่ะปอน
Victory.
รอเลี้ยวออฟอะเป็นไงล่ะอย่าเล่นนะอย่าไปหาทำอีกอย่างเงี้ยอย่าไปทำ
พี่โยนเฉยว่ะเกมเนี้ย
โยนจัดเลยเมื่อกี้เนี่ยแม่งพีโมแต่อ่าน
โอ้โห
stream เมื่อกี้เนี่ย โยนเฉย แม่งเอ้ยบารมีลิกเตอร์ว่ะ
ไม่มีใครเห็นไวโอเลยเหรอเมื่อกี้นี้ไวโอมาตายเกิดแล้วมันยืนแอบอยู่พุ่มรอยิงทีละเม็ดทีละเม็ด
กูเห็นแล้วแต่กูโดนล็อกไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ย แม็ก ล็อกกู
I brought some new toys from the future.
ขอตึงๆ <laughs> นี่ยังไม่ตึงอีกเหรอต้องโอสิบเก้านาทีเลยตึงเปรี้ย อ่าครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับเนาะส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายไปแล้วครับ